ไอ้โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเป็นกันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมเพิ่งมาทราบว่าเป็นเยอะนะครับ แต่นี้มันมีช่วงเขาเรียกว่าจับชีพจรกันนะครับ คู่จับของผมเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลหมออนะครับ เขาก็จับชีพจรว่าไอ้ของคุณบวรทำไมหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่เป็นจังหวะนะครับ ก็คืออาจารย์เขาก็ มาสอนนะครับ แล้วก็คุณจิ๋วเนี่ยครับจับชีพจรผมรู้ว่ามันผิดปัญหา ผมก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน ใหญ่ที่สงขลานะครับไอ้ที่หาดใหญ่นะครับเขาก็บอกว่า หัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ เขาก็จะให้ยามากินนะครับ แล้วก็ผมก็มาหาอาจารย์แม่งเหวินนะครับ อาจารย์แม่งเหวินแกก็เขียนกราฟจับชีพจรแล้วแกก็สอนผมนะครับแกก็จับ อย่างเงี้ยครับ นี่พอดีปากกาหมึกมันหมดเนี่ยครับก็เขียนคล้ายๆกับอัตราการเต้นหัวใจอย่างเงี้ยครับ อาจารย์ก็เขียนว่าเวลาจับเต้นลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3เนี่ยก็จะบอกได้ ถ้าคนมีตั้งครรภ์เนี่ยมันก็จะเต้น ซ้อนๆกัน2อันก็มีหัวใจ2ดวงอย่างนั้นนะครับ อาจารย์ก็สอนนะครับ ว่าต้องจับอย่างนี้เป็นอย่างนี้ต้องไปดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์ก็บอกเกิดจากความผมเครียดนะครับเราพักผ่อนไม่เต็มที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ